ขอต้อนรับสู่ Tom Clancy The Division บักภาคหนึ่งกระด้งตูดแตกบักนี่มึงเป็นไผมหาการดำทมิฬดาเกอร์เฮ้ยไอพวกตุ๊ตูทั้งหลายกูมีของเล่นให้มึงเว้ยของขวัญจากดำมหาการทมิฬมันคือน้อยนาระเบิดผ่าดากศัตรูนั่นไงจำเริญหัวใจนะพวกมึง เฮ้ยอะไรวะทำไมมันแดงจึงคืงวันนี้วะเฮ้ยตายเถอะโรบินระเบิดดากแตก บ้าโอ้ my god ฟอดตลอดฟัดโนดากเลยกู ทำไมกูลอยกระดงดงแบบนี้มันฟาดระเบิดมาแต่ใสเว้ยหยุดนะอย่าขยับเอามือลงชูมือลงเดี๋ยวนี้เฮ้ยไอ้ดำดิวิชั่นนี่วะเฮ้ยมึงบักประหลัดดำดิวิชั่น ฮะแดงจึงคืงระเบิดแคนโนกระโดดหลบอย่างสวยงามไม่ได้แดกดากข้าหรอกเว้ยเพราะข้าคือ ดำดาเกอร์แห่งดิวิชั่นขอรายงานตัวครับผม คนระห่ำเมืองทมิฬ ไวรัสดากแตกล้างโลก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 ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมงาน ส้วมแตกบรรลัยทะลักสวัสดีครับ และเขาคนนี้ก็คือ พี่ดำขายดาบเฮ้ยทุยไม่ใช่ดำดาเกอร์ของเรานั่นเองอะไรบักอันนี้มึงเป็นยังไงที่เป็นยังสี่ ยังมานอนกับหัวกับไข่แบบนี้ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สุดยอด มันเป็นเกมที่มีบั๊กเยอะที่สุดในโลก <laughs> เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าคนเดียวนะครับถึงมันจะมีบั๊กโคตรเยอะแต่ตัวผมก็ดันหลงไหลในความมันและห่ำแตกของแอคชั่นระดับตำนานของ Ubisoft The Division ภาค 1 และภาค 2 เพราะมันคือเกม MMORPG ที่มีระบบ skill ที่โคตรหลากหลายและโคตรเท่สัสๆและยังรวมไปถึงอาวุธและชุด gear set ที่โคตรหลากหลายในระดับตำนานแถมยังมีระบบ gameplay และ skill ที่โคตรสะใจยิงกันมันละห่ำแตกขี้แตกขี้แตกในแบบฉบับเกม Action RPG Open World เล็กๆสำหรับไฟล์ข้อมูลบันทึกเสียงไฟล์สมาร์ทโฟน ถ้าเลเวลยังไม่ถึง 30 เราอย่าเพิ่งเก็บนะถ้าเลเวลถึง 30 แล้วเราเก็บเราจะได้ XP หรือตังค์ที่เยอะมากครับเพราะการเก็บไฟล์ข้อมูลบันทึกเสียงและสมาร์ทโฟนจะทำให้เราสามารถไต่ระดับจาก tier 1 ถึงระดับ tier 5 ได้ง่ายมากขึ้นนี่มันเจ้าหน้าที่หน่วย JTF นี่ท่าทางจะเป็นฝีมือของพวกคลีนเนอร์หรือไม่ก็พวกไลเกอร์แน่ๆมีรอยไข่แตกน้ำแดงแตกไหลเป็นทางยาวไปถึงตรงนี้โดนส้นตีนกระทืบไข่ไหลไปคนละทิศคนละทาง น่าอนาถจริงๆเลยนี่เราคงต้องตามหาแหล่งข้อมูลหลักฐานและร่องรอยข่าวสารจากสมาร์ท โฟน
What do you honestly think you'll achieve with it?
และ โน้ตบุ๊กโคตรเยอะเลยของหน่วยงาน JTF ตามท้องที่
The lockdown is a necessary precaution to control the situation.
ต่างๆใน map ซินะเนี่ยก่อนอื่นฉันต้องหาทรัพยากรและ material เพื่อนำมา
We have enough to handle as it is. But what are you doing to let people pass through?
craft ชุดเกียร์และ อาวุธของฉันให้
Most people just want to leave the city to meet with their family.
แข็งแกร่งขึ้นก่อนสินะเนี่ยผมอยากจะบอกว่า
We will reevaluate the relocation plan at some point, but for now, the lockdown holds.
เกมนี้ถ้าคุณไม่ชอบ จริงๆคุณก็จะ เกลียดมันไปเลยนะครับแต่สำหรับผม โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันโคตรมัน
Now, miss,
สะใจ มาก
I've got work to
ถึง bug มันจะโคตรเยอะก็ตาม แต่กูก็ยังหลงไหลมัน The Division ทั้งภาค 1 และภาค 2 ถ้าหากเราเก็บไฟล์ข้อมูลบันทึกเสียงและสมาร์ทโฟนตามท้องที่ต่างๆ ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราไต่ระดับระบบ tier 1ถึง tier 5ได้อย่างสบายง่ายๆโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปฟาร์มให้เหนื่อยลำบาก
คุณคือฮีโร่ของเรา
สูตรนี้สำหรับ The Division ภาค 1 เท่านั้นนะครับ ภาค 2 ใช้ไม่ได้นะบ้าชะมัดเลย นี่ฉันต้องเก็บรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ข้อความบันทึกเสียงทั้งหมดใน map สินะและต้องไปส่งที่ฐานให้เจ๊หมวยเฟราวและลุงพอลลูเดอร์ได้รับรู้รับทราบสินะเนี่ย What the fuck ซักดัก นั่นมันแก๊งไอ้โม่งไข่เน่านี่หว่าค้นหาของมีค่าอาหาร อาวุธ มีอะไรค้นหาดูให้หมดว่ามันพกอะไรมาเจ้านี่ ลูกยิงระเบิดแตกต้องค้นดูให้ดีนะเว้ยเพื่อนว่ามันเอาอะไรมากันแน่เฮ้ยพวกสูกูมีผลไม้อร่อยให้มึงรับไปเฮ้ยยากระโดด slow motion แบบคีอานูลูกเกี้ยงระเบิดดากศัตรู เอียงวะทำไมมันแดงใจวายอะไรวะเนี่ย บอกห้าแดงดากเลยระเบิดไข่แตกนี่วะเอื้อ ฟัดโนดากเลย เป็นไรมึงตุยตูดโด่งหัวกดเข้าไปในกระด้งหำตัวเองเลย <laughs> เป็นการตุยที่ทุเรศมากองด่างบอกกองด้องเลย และเธอคนนี้ก็คือ Lady เดือด LMG ของเรานั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่อง character ตัวละครต่างๆในเกม The Division ภาค 1 และภาค 2 โดยความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าคนเดียวนะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างภาค 1 และภาค 2 character ตัวละครในภาค 2 ผมว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหนัก มันดูเบาๆลอยๆ คือ character ตัวละครต่างๆ มันไม่มีน้ำหนักเหมือนภาค 1 นะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวตลอดจนความเป็นแอคชั่นในภาค 1 มันดูมีน้ำหนักและสะใจสมจริงมากกว่าภาค 2 นะภาค 2 มันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักในด้านแอคชั่นและตัวละคร มันดูเบาๆนะครับในเรื่องความเป็นแอคชั่น RPG นี่ผมยกให้คะแนนทางภาค Division ภาค 1 มากกว่าภาค 2 นะครับ โดยส่วนตัวนะ แต่ Division ภาค 2 ผมก็เล่นอยู่นะ มันก็เพิ่มความหลากหลายเข้ามา ต่างๆ มากมายเลยแต่ความสะใจและสมจริง ผมว่ามันสู้ภาค 1 ไม่ได้ เฮ้ย แดงจึ่งคืงบอกโม่งไข่นอกกูกำลังอธิบายสรรพคุณ เฮ้ยลบก่อนว่ามาเลยกำลังอธิบายสรรพคุณบักฮานเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะทันเฝ้ากูกำลังอธิบายเปรียบเทียบระบบอยู่นะเว้ยหน่วย Division มันหลบอยู่ท้ายรถมึงอย่าทันเฝ้า
แวนคันสีแดง
ลุงมาเลยพวกเรามึงมาที่ไหนเจ๊สวยยิงกระนำดากแตกเออกูตีกระด้งหลังโอ้มึงจะทันเฝ้ากูตีกระด้งหัวด้วยมึงเข้ามาบักโม่งไข่นอกบักกระบองโม่งเบสบอล ตีกระด้งหัวเราหลบก่อนปืนฉันจัดการมันเลยยิงทางดากมันไว้ก่อนนั้นฉันก็จะวิ่งฝ่าเข้าไป ไปสอยกระดอยดากมันเฮ้ยวิ่งฝ่ากระสุนเข้าไปป้อมปืนสกัดมึงโดนก็สอยดากนี่ ตุยสรีกุยไปก่อน ตุยก่อนยิงกระดำซัมเมอร์ ตุยก่อนเลยป้อมปืนลองโคตรเยี่ยมมากเลยบรรจุกระสุนเตรียมพร้อมแอคชั่นรายละเอียดการบรรจุกระสุนการยิงปืนมันโคตรสะใจใช่ไหมล่ะครับ ผมว่ามันสะใจมากสุดยอดเลย The Division ภาค 1 และภาค 2 แต่ภาคหนึ่งแอคชั่นมันมีน้ำหนักกว่า โดยความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าคน Sticky Bomber แปะดากศัตรูอะไรแปะดากข้าช่วยด้วยตามเฮ้อระเบิดดากตายไม่ว่าฟัดโนดากเลยข้า
ฟัดโนด้าด่ากระจาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูย่านกูเป็น NPC ให้กูไปก่อนกูย่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูไปก่อนกูเป็น NPC กระโดดกลิ้งตัวเข้าไปอย่างสวยงามบักคีเนอร์นี่หว่ายิงที่กระโปรงใสกระดอยอัดเฮกเซ็ตกระด้งหน้าดับของเขียวสำหรับเกม
ยิงปาก เต็มตูด
The Division ภาค 2 จะมีระบบ gear set และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นกว่าภาค 1 ไปอีกนะครับและยังจะเพิ่มระบบ brand set เข้ามาอีกส่วนภาค 1 จะมีแค่ gear set และ Classified Gear Set และ Exotic Gear Set คือ gear set แดงตลอดจนอาวุธแดงนะครับคือสูงสุดฉันหวังว่าเจ้าดำดาร์เกอร์น้องใหม่คงยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย